โอ้มื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาได้ครับมื้อนี้ เห็ดงามๆครับพี่น้อง อืมเห็ดหน้ามุมหน้าม้อย จีงามๆดอกงามๆเลยครับ เดี๋ยวจะจัดการแกงแซ่บๆพี่น้องเอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนล คือเก่าครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินมาแซ่บครับผมได้ของแซ่บมาพี่น้องมามื้อนี้ได้เห็ดหน้ามุมหน้าม้อยครับผม ดอกที่น้อยขึ้นมาพี่น้องโอ้ยไปเก็บมาเมื่อวานครับผม <laughs> ไปเก็บเอาพี่น้องบ่ได้ซื้อครับผมเนาะ เก็บมาแล้วมาแกงสู่พี่สู่น้องกินนะครับผม บรรยากาศกระทงไฮ่ทุ่งนาครับผมเข้าออกง่วงกำลังออกง่วงนะครับเนาะ บรรยากาศก็เริ่มสิหนาวแล้วครับผมหมอกเริ่มลงแล้วครับหมอกไอ้เริ่มน้ำค้างเริ่มจับน้ำปลายเขาแล้วครับผมเนาะ มาพี่น้องมากินมาแซ่บนำกันเด้อครับผม จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกด Subscribe หรือว่ากดติดตามเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการนำคลิปนะครับเนาะมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง โอ้ยแกงเห็ดแซ่บๆแจ่วปลาแดกนัวๆผักสดกรอบๆแกมโอ้ยเข้ากันคักพี่น้องเอ้านี่ มีปิ้งไก่นำพี่น้องมาคำแรกแหกหมานพี่น้อง จ้ำแจ่วกันล่ะอาหารบ้านๆมื้อนี้พี่น้อง อืม หาข้าวหาน้ำ มากินนำกันแซ่บๆเด้อครับพี่น้อง อืม อืม อืมแซ่บครับผม หวานครับพี่น้อง จีมันเนาะโอ้ อืม แจ่วปลาแดกนัวๆพี่น้องเบิดเท่านั้นสุดเท่านั้นละ เสียงนกฮ้องพี่น้อง <laughs> บักเขือละโว้พี่น้อง กินดิบมันจะกรอบครับผม กินสดๆดิบๆกรอบๆ อืม บ่ได้กินดนพี่น้อง หวานครับเห็ด แกงใส่ผักอีตู่หอมๆพี่น้อง อืม อืม โอ้แซ่บคักครับผมบ่ได้กินดน หมด <laughs> เห็นดอกงามๆครับพี่น้อง แกงใหม่ๆ เก็บใหม่ๆแกงหวานจ่วยๆพี่น้อง อืม อืม มื้อนี้ฟ้า เปิดครับมื้อ ฝนเริ่มจะเบิดแล้วครับบ่ค่อยมีฝนแล้วเหมยน้ำหมอกเริ่มลงแล้ว ปีนี้ก็เห็ดออกดีดีครับพี่น้องได้กินเห็ดหลายเทื่อครับผม ทั้งนี้ทั้งไอ้ เหนือเนี่ยพออุดมสมบูรณ์อยู่ครับเรื่องของปงของป่าพวกเห็ดเนี่ยพอได้กินอยู่ครับผม บ่ค่อยได้ซื้อกินครับผมไอ้ ไปเก็บเอาครับผม มันออกมาเราก็ไปเก็บ เราก็ได้กินสดๆนำครับพี่น้อง <laughs> อืม อืม ผักอีตู่พี่น้อง อืม โอ้แซ่บคักครับผมแกงเห็ด อืม โอ้แซ่บคักครับผมแกงเห็ดเก็บมาใหม่ๆพี่น้อง เห็ดจีน้อยๆส่ำนี่ครับดอกน้อยๆพอดีแกงแซ่บหวานๆกับแจ่ว ปลาแดก แจ่วปลาแดกหอมๆนัวๆแล้วก็ผักทอดกรอบๆครับผมกับปิ้งไก่ สามสี่ <laughs> สามสี่ปีกครับผม จั่งใดก็ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม ที่เขามาเยี่ยมมาชมแล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนาะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ จั่งใดก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำๆรวยๆกันสุผู้เด้อสุผู้สุคนเด้อครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับเนาะ ในคลิปนี้ก็ อิ่มแล้วครับเนาะไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ